สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการทดลองพื้นที่ผิวที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ อุปกรณ์ ที่เตรียมก็คือเปลือกไข่บดละเอียด แล้วก็เปลือกไข่หยาบ แล้วก็กรดแอซิติกหรือน้ำส้มสายชูปริมาณ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ คือการนำเอา กรดแอซิติก เทใส่ เปลือกไข่ทั้งสองแบบค่ะ จากผลการทดลองนะคะ จะสังเกตได้ว่า ฝั่งที่เป็นเปลือกไข่บดละเอียดจะมีฟองแก๊สมากกว่า ฝั่งที่เปลือกไข่บดหยาบค่ะ เนื่องจาก เกิดมีการทำปฏิกิริยาได้ดีกว่า แล้วก็เกิดคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าค่ะ เป็นการทดลองที่สองนะคะ จะศึกษา ความเข้มข้นของสารที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมี อุปกรณ์ที่เตรียมก็จะมีเปลือกไข่บดละเอียดนะคะ แล้วก็กรดแอซิติกที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลาร์ และกรดแอซิติกที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์ค่ะ อ่า ต่อไปเราจะมาทำการทดลองกันเลยนะคะ คือการเท กรดแอซิติก ลงไปในเปลือกไข่ค่ะ และสังเกตผลการทดลองค่ะ เราจะเห็นได้ว่า กรดแอซิติกที่มีความเข้มข้นมากกว่า จะทำปฏิกิริยาได้ดีกว่า เกิดคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าค่ะ
ทดลองที่สามคือการทดลองการเกิดปฏิกิริยาระหว่างเปลือกไข่บดละเอียดธรรมดากับเปลือกไข่บดละเอียดที่ใส่โซเดียมฟลูออไรด์ โดยอุปกรณ์นะคะก็จะมีเปลือกไข่บดละเอียดธรรมดา เปลือกไข่บดละเอียดที่ใส่โซเดียมฟลูออไรด์น้ำกรดแอซิติกที่มีปริมาตรและความเข้มข้นเท่ากัน โดยการทำการทดลองนะคะ เราจะเทกรดแอซิติกนะคะลงไปยังเปลือกไข่ค่ะ จากผลการทดลองนะคะทำให้เห็นว่าเปลือกไข่บดละเอียดที่ใส่โซเดียมฟลูออไรด์จะเกิดปฏิกิริยาได้ช้ากว่าเปลือกไข่บดละเอียดแบบปกติค่ะ ดังนั้นสรุปได้ว่าโซเดียมฟลูออไรด์นะคะเป็นตัวหน่วงในปฏิกิริยา